สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม มากินข้าวเช้าครับวันนี้ เป็นเมนูข้าวผัดนะครับเมนูง่ายๆครับข้าวผัดเสริมด้วยไข่ดาวครับแล้วก็ แกล้มด้วย ถั่วฝักยาวครับ ไปลุยกันเลยครับ ไข่ดาวเน้นๆ ดูครับไข่ดาว เยิ้มๆครับราดด้วยซอสศรีราชาครับ ครับ ผัดเองครับเมนูนี้ ง่ายครับ พาเด็กไปโรงเรียน เป็น บางวัน ตอนนี้ส่งเด็กไปโรงเรียนเรียบร้อยครับ กลับมาก็จะกิน มาดูแลตัวเองครับ แล้วก็ผัดให้แม่หนึ่งจานครับคนละจาน คนละจาน เมนูง่ายครับ ผัดเองกินเองครับ ไม่รู้ว่าผัดหรือว่าทำไม่ยากครับ เจียวกระเทียมหอมหอม เอาไข่เทลงไปครับแล้วแต่ชอบ ไข่เยอะไข่น้อยก็ใส่ไปครับ ตีไข่ลงไปครับแล้วก็ ส่วนข้าวที่ไข่ เราตักมาใส่ถ้วย เราใส่เครื่องปรุงไป ก็ไม่มีอะไรครับมีซีอิ๊วขาว หลักๆซีอิ๊วขาวอย่างเดียวครับ แล้วก็ พ่อใหญ่ชูลงไปหน่อย นะครับ แค่นี้ เดี๋ยวให้มีสีสันแล้วก็ ใส่ ซีอิ๊วดำหวานลงไป เนาะ เพื่อมีสีสันสีดำๆอยู่แบบนี้ มีสีสันน่ากินขึ้นมาหน่อย อร่อย เสร็จแล้วเราก็โรยพริกไทยไปนิด ให้มันเพิ่มความหอม ก็ตามด้วยมะนาว บีบราด เราชอบเปรี้ยวมากไปน้อยฮะ ก็ราดไป นี่ราดประมาณ 3 ฝา ตัดเลี่ยน ก็ อร่อยครับ กินไปคุยไปก็ จะหมดแล้ว วันนี้ก็ประหยัดค่าอาหารไปได้มื้อนึงครับ วันนี้ก็ไม่ได้ใช้เงินนะ ข้าวก็อยู่แล้ว ถูกยาวก็ซื้อมาหลายวันแล้ว เครื่องปรุงก็มีในครัว ปกติไปซื้อกินนี่ ข้าวผัดนี่ต้องมี50นะ ต่ำๆก็50 บาทครับ เอามาต่ำๆเลยว่า50 บาท 15 50มีผัก ผักลงมาก็ไม่อร่อย นะครับ หมดครับ